สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เมื่อนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสมสิพามา ชมนะคะ การรีโนเวทนะคะคอกงัวนะคะ เป็นคอกแพะนะคะ ของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะคะเวลา 19:38 น.นะคะ โรงเรือนนี้เซตทั้งเบิร์ด 80% นะคะ อีก 20% เราเอาไว้ให้กับการทำรางอาหารนะคะรางอาหารด้านนอกนะคะยังไม่สั้นได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เฮ็ดซ้ำนี้ก่อนนะคะให้แพะได้อยู่ก่อนนะคะ เนื่องจากคอกเก่านะคะชำรุดนะคะ ระยะเวลา4ปีนะคะเกือบ4ปีนะคะของการ เฮ็ดโครงนะคะเฮ็ดโครงสร้างเป็นเหล็กนะคะด้านล่างนะคะก็เลยผุพังกันไปนะคะ เราก็เลยมารีโนเวทคอกงัวเป็นคอกแพะนะคะโดยความกว้างนะคะ กว้างอยู่ที่8เมตรนะคะ กว้าง8เมตรละกะยาว12นะคะ มีทั้งเบิด3ห้องใหญ่ๆนะคะ ก็เฮ็ดเป็น โรงเรือนนะคะประมาณนี้นะคะก็คือสามารถ อยู่ได้ทั้งข้างล่างและข้างบนนะคะแล้วแต่อัธยาศัยของเขานะคะ นี่เป็นระยะนะคะของ หม่องเขานอนนะคะท่านผู้ชม ที่ยื่นออกมานะคะ ตรงนี้ก็มีแผนนะคะสำหรับไว้ทำคอกให้คุณแม่คลอดลูกอยู่ตรงนี้นะคะแต่เบื้องต้นให้อยู่รวมกันไปก่อนนะคะ สำหรับคอกนี้นะคะ 80% นะคะ กะเบิดบ่หลายนะคะน้องแชมป์ออกครับคุณพ่อโรยปูนขาวอยู่ เบิดบ่หอด 1,500นะคะท่านผู้ชมสำหรับโรงเรียนนี้ โอ้หอดอยู่หอด1,700นะคะ <laughs> ลืมคิดค่าใหม่นะคะเราซื้อใหม่ยูคามาเหมือนนี้นะคะ เราซื้อไม้ยูคามา700นะคะ งบประหยัดมากนะคะตอนนี้ก็เฮ็ด แล้วนะคะพ่อให้แพะได้อยู่แล้วนะคะ ก็โรยปูนขาวนะคะก่อนนะคะ รองรับนะคะ เป็นหยังถึงบอกว่า คอกแพะคอกนี้นะคะ เบิด 17,000 เอ้ย 1,700นะคะ เบิดอยู่ 1,700เนื่องจากว่า อัน ไม้ยูคานี่ส้มซื้อมา700 บาทนะคะ วันนี้ นะคะ ตีละแนงนะคะ ส่วน ตรงนี้สิเป็นเหล็กเป็น รั้วผักกาดนะคะ รั้วผักกาดตรงนี้ก็คือจะอยู่ด้านหน้าถนนนะคะ ที่เฮากันแพะออกถนนเฮากะถอดนะคะ แล้วก็เอามาใส่นะคะ ไม้ไผ่ฟรีนะคะ ไม้ไผ่ฟรีแล้วก็ มองที่กันแพะออกแพะเข้าไปข้างล่างก็สิเป็น มังไม้นะคะ ที่เฮาตีเป็น ระแนงตีเป็นแบบ ตีไม้กั้นนะคะ แล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดเป็น หม่องกั้นบ่ให้แพะเข้าไปด้านในนะคะ หม่องนี้เฮาก็สิแยกสัดส่วนนะคะ ของแพะบ่ให้แพะเข้าไปใน ด้านล่างนะคะหม่องที่เขาขี้นะคะ เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวน้องส้มสิรีวิวให้เบิ่งใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะ วัสดุนะคะ เป็นวัสดุที่เฮามีอยู่นะคะ ซื้อแค่ไม้ยูคานะคะกับตะปูนะคะ เบิดทั้งเบิด 1,700 บาทนะคะ ไปเดี๋ยวเฮาเตรียมอาหารก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวส้มไปเตรียมอาหารเตรียม เอาแพะเข้ามื้อนี้วันดีนะคะ วันพฤหัสนะคะ ต้องเอาแพะเข้านะคะ มื้ออื่นสิกลับปราจีนนะคะ